เย้ วันนี้นะครับเราสองคนนะครับซนๆนะครับผมจะไปทำ activity ในการถ่ายรูปนะครับผมที่ไหนรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
สะพานทอด
ทอด ทอดอะไรครับ
สะพานทอดรัก ไม่ใช่ สะพานเขียว
งง
รู้จักไหมสะพานเขียว
อืม ไม่รู้ครับ
ใช่เฮียก็ไม่รู้ฮะแต่ได้ยินมาว่าสะพานเขียวเนี่ยเป็นสถานที่ที่บรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นใช่
สวยใช่ไหม
เพราะญี่ปุ่นมันจะมีสะพานแบบสวยๆ
อืม
แล้วก็พื้นเป็นสีเขียวอะไรเงี้ยเยอะมากเราจะไปถ่ายรูปที่นั่นกันนะครับผมในวันนี้
อืม ใช่ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปถ่ายกันนะครับ ตอนนี้แดดข้างนอก ร้อนเข้ามาถึงในนี้เลยทุกคนอยู่ในนี้ขนาดเปิดแอร์อยู่ตรงนี้ยังร้อนเลยครับ
ร้อนมากๆ ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วย
จะช่วยอะไรครับ
ตัวช่วยนั้นก็คือ
จริง
นี
นี่่
L'Oreal Paris ยู วี Defender นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยู วี Serum Protector นะครับ เป็นเซรั่มกันแดด สูตรที่ผมใช้ในวันนี้ก็จะเป็นสูตร Bright and Clear นะครับ
ครับผมสูตรที่ซีใช้นะครับจะเป็น Matte and Fresh นะครับผม
ไปเลยไหม
เราต้องไปทากัน
เปิด
อ๋อ เปิดทา
เปิดตรงนู้น สำหรับผมนะครับ จะใช้ L'Oreal Paris ยู วี Defender เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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  สูตร Bright and Clear ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเซรั่มกันแดดที่ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใส แล้วก็ช่วยลดความหมองคล้ำ จุดด่างดำ แถมยังช่วยทำให้ผิวดูมีออร่ามากขึ้น แล้วก็ยังปกป้องผิวจากแสงแดดอีกด้วยครับ
เอ๊มาถึงแล้วนะครับผมสะพานเขียวนะครับผมบอกเลยว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกของเราสองคนที่จะมาถ่ายรูปที่นี่นะครับรู้สึกบรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นมากเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าถ่ายรูปจะสวยขนาดไหนนะครับผม
ใช่ครับ อืม เมื่อกี้เราทากันแดดมาแล้วใช่ไหมเฮีย
อืม
รู้สึกว่าดีแล้วที่ทามาเมื่อกี้ครับ เพราะว่าแดดตอนนี้ร้อนมากๆเลย
ใช่
ร้อนจนหน้าจะไหม้แล้วครับ แต่ว่าหน้าเราจะไม่เยิ้มแน่นอน เราต้องไปรอดูกันในรูปเขาว่าในรูปเราหน้าจะเป็นยังไง
ไปเลยถ่ายรูปกัน
ไปถ่ายรูปกัน
ซูมซูมซูมอยากรู้
รูปนี้แบบ ซูมหน้า หน้าไม่หมองเลยเฮีย หน้าชัดมาก
จริง
ชัดมาก
ชัดมาก
อืม
บอกเลยว่าหน้ากระจ่างใสมากหน้ากระจ่างใสกว่าที่คิดอันนี้เราขนาดถ่ายแบบแดดร้อนๆนะเนี่ย
กลางแดดใช่ไหมครับ
รูปนี้นะอย่าลืมเอาไปลงด้วย
เดี๋ยวลง <laughs> ผมว่าต้องเพราะครีมกันแดดแน่ๆที่เราทามาเมื่อกี้
ใช่ที่เราทาครีมกันแดดมาก่อนที่เราจะมาถ่ายรูปกัน
อืม ครับก็ตัวนี้เลยครับ L'Oreal Paris ยู วี Defender นะครับ สูตร Bright and Clear นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยทำให้หน้าดูกระจ่างใสขึ้น ดูไม่หมองคล้ำนะครับ สามารถซื้อได้เลยนะครับ ตามร้านค้าสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับ ก็อยากจะแนะนำจริงๆครับ เพราะว่ามันผมรู้สึกว่าเหมาะกับการที่เราไปทำ activity ต่างๆ มากๆเลย อย่างออกไปถ่ายรูป ออกไปปั่นจักรยานอย่างเงี้ยครับ ก็ลุยแดดได้แบบไม่ต้องกลัวว่าหน้าจะหมองคล้ำเลย
ใช่ครับผมเป็นครีมบำรุงในตัวด้วย
ครับ
ฝากด้วยนะครับผม
ได้เยอะมากเลยฝากด้วยครับ
ไปถ่ายรูปต่อกันไหม
ไป
เย่ทางไหน
ทาง
ทางนู้นแล้วกัน
ทางทางนู้นทางนู้นเอาทางนู้นเอาทางนี้ก็ได้
ไปทางนี้ ทางนี้สวยกว่า